หมุนก็ดัง
เขาเรียกของแฝง
ฮะอันนั้นของขลังแล้วนี่ของอะไร
ของเล่น เขาเรียกของแฝงเนี่ย
นี้เรามาแวะตลาดริมเมย
เสียงดังเหมือนจักรจันทร์เลย
เอาไปฝากลุงน้อย
ก็เสียงจักรจันทร์
ก็เป็นเขาเป็นเสียงจักรจันทร์อยู่แล้ว
ถ้าอันนี้จะเป็นปีนกเสียงนก
นี่ของชอบใจเยอะเลยเนาะ
ไม่ใช่มันโยโย่จ้ะ
สวน
อันนั้น
เสือ เดี๋ยวค่อยจะบอกให้เมื่อคืนนะค่อยบอกว่าให้เจ้าอ่ะไลฟ์เจ้าก็ไม่ยอมไลฟ์
อ๋อ อันนี้
ลองเอาวีวีป่ะ
นี่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์แบบ
เอาวีวีป่ะ
มีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะของฝากของต้อนเนาะ
ไปฝากลุงน้อย แม่เมื่อกี้
วีวีตะเกีย
ผมเอาอยู่นะ
เอาไปเก็บ
ตอบแล้วครับผมขอบคุณครับ
มีของหลายสิ่งหลายอย่างนะคะโอ้
นี่นวดฝ่าเท้านี่นวดอะไรเอ่ย
เหมือนกันแต่ว่ามันใช้กิ้งแบบนี้
เหรอ อ๋อนี่ใช้กลิ้ง
นม
อันนี้เป็นเหยียบ
นม
ฝ่าเท้าอุ้งเท้า
แล้วเขาเรียกนมหนู
เหยียบอุ้งเท้า ได้ดูหนังสรพงษ์สู้กันแล้วนะยิงเนี่ยเหยียบปลาวาวยิงทุ่ม
ไม่ต้องใส่แต่กันอย่างเดียว
กล้า
ต่อเลย
โห
ต่อเลยค่ะ
ใหญ่มากเลยเนาะ
นั่นมันใหญ่เกินอ่ะอันนี้กำลังดีอ่ะลุงอันนั้นมันใหญ่เกินใส่เมื่อไหร่จะเต็มอ่ะ
อันนั้นมันต้องสั่งค่ะถึงจะมีไซส์
อ๋อ
อันนี้เขาไม่ได้ขาย
เพราะผมไม่เคย
เดินไปไม่มีหรอก
เห็นนะ
พอดีคำฝั่งพม่ามาสั่งไว้สี่ลูกก็เลย
อ๋อ ว่าแล้วไม่เคยเห็น
ไม่งั้นไม่มี
ระวังที่เราจะ
เป็นไซส์นอกไซส์เขา
สวยนะ
ใช่
อันนี้สวยเวลาแบบเราไป
นี่นะเอาไปทำใบสีอ่ะ
มันจากเขามันเยอะไง
ครับ
ที่บ้านมีอยู่ชุดหนึ่ง
ชอบอันใหญ่ๆเขาใส่
เอาไปทำใบสี
แล้วกลืน
จริง ทำไม่เป็น โอเคครับ
มีของหลายอย่างเนาะอยู่ตรงร้านนี้นะคะ
ครับอันช้อน
เพราะว่ามี
กินกาแฟ
เป็นไม้นะคะเป็นตะกร้งตะกร้านะคะ
อันนี้เขานวดอะไรครับเนี่ย
เป็นถาดที่
เอานวดหน้า
กับข้าวนี่ก็โอ้โฮ
เหมือนตัวไอ้ผ้าฝ้ายนะครับ
เขาทำให้ผิวมันตึงกระชับ
เหมือนป้ายครีมที่อยู่ในพีพีสกินป่ะ
แวะเมื่อวานแล้วจันเพนแวะเมื่อวานแล้วจ้า
ที่อยู่ในพีพีสกิน อันนี้นวดหน้าใช่ไหมครับนวดยังไงเอ่ย
ได้ ก็ดูใน TikTok แล้วหันไปก็มีคนใช้
อ๋อ
นวดมือก็มีลุง
บางทีเขาก็ไปเกลี่ยเนี่ยค่ะเกลี่ย
อันนี้
โอ้โฮลุงชอบของนี่เนาะ
พวกเส้น
วิธีกรรม
เป็นแบบ
ให้มือผ่อนคลาย
ไม่มีใครเหมือนก็ไม่เหมือนใครเนาะ
นวดหัว
โอ้ยอันนั้นมีตัวสยิวด้วยนะ
อันนี้ เกาหลัง
ไอ้นวดหัวไหม
นั่นน่ะไอตัวสยิวอ่ะ
จ้ะนวดศีรษะ
นวดศีรษะ
เออ
คืออะไรตัวสี
เออลุงลองเอาใส่หัวสิ มันจะเสียววิวเลยนะ
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อมีหนังสติ๊กด้วย
เอาบอกเอาก่อน
<chuckles> หนังสติ๊กก็มีนะ
อันนี้ทำยังไงแม่
เอาหมวกเอาก่อน
ลุงถอดหมดแล้วก็ใส่อย่างนี้เลย
อ่าฮะ
นี่เขาว่าเหรอ
ดีนะลุงมันเสือเคยใช้อยู่มันดีนะ
ใช่ อ่า เออ
ค่อยๆลง
ให้มันกลางอ่ะ
มันจะเสียว
โอ
เออนั่นแหละนั่นแหละแล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้
ยกลงไปเลย ก็ลงก็ลงเออมันจะเสียวเออนะ
แรงๆเลยไม่ต้องกลัวมันเจ็บ
เอาสุดๆอ่ะเอาใส่
ไม่เดี๋ยวผมร่วง
ให้มันสุด
เข้าไปเอาไปอีกใส่ไปอีก
เดี๋ยวผมจะร่วง
เอาใส่ไปอีก
โอ้ยมันก็เสียวเสียวอยู่แล้วแหละ
เสียวอยู่
เขาก็ขยันเขาก็เขา
กระตุ้นสมอง
เนาะมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะที่เราไม่
ทำดี เชื่อเขาเลยเนี่ย คนที่ทำเนี่ย
อันนี้มันฮิตตั้งแต่นู่นละอะไรอะ
หันหลังมาครับ
โหนงอะ
คิดค้นมาเนาะโอ้
ที่โหนง ตลกโหนงอะ
หันหลังมา
นี่นะคะ
ในโทรทัศน์ก็มาแล้วก็ขายมาแล้วก็
อ๋อ อ๋อเนาะ
ตั้งแต่
อันนั้นก็นวด
นี่ค่ะเจ้าของร้านก็เนาะรู้นะคะว่า
อันนี้ที่กดหลังนะ คุณพรเคยใช้ป่ะ คืออย่างเงี้ยถ้าจะกดอย่างนี้ถ้าคุณปวดตรงนี้กดอย่างนี้ ใช้กดนวดเนี่ย ถ้าเกิดใครที่แบบ
ร้านนี้นะถือว่าใหญ่มากเลยนะคะมีพิพิธภัณฑ์แบบ
แขนตรงเนี้ย ล้าๆแบบพี่ขับรถ
พวกเป็นไอ้นั่นน่ะไอ้เส้นยึดอ่ะ
มีครบทุกอย่างนะ
ใช่
ติดอ่ะ
คะมีครบทุกอย่าง
เพราะว่า
เส้นติดอ่ะ
เราไม่ต้องใช้หมอนวดใช้คนกด
ตะโก้งตากผ้าก็ออกแบบลายสวยงามมากเลย
อันนี้ ไม่มีใครปวดหลังด้วย
ใช่
อันนี้ใช้เองได้
อันนี้เป็นตัวกดถ้าเกิดไม่เมื่อยนะถ้าเมื่อยล้าไปก่อน
ถ้าปวดเอวก็คล้องเอวเอานะคะอันนี้คล้องเอว
เสียไปเท่าไหร่แล้วล่ะ
ด้านล่าง
เสียไปเท่าไหร่แล้วล่ะ
ยังไม่เสียใจยังแข็งอยู่
ถ้าปวดไหล่ก็คล้องบนถ้าปวดเอวนี่คล้องเอวเนี่ยค่ะ
ใจยังแข็งอยู่
ครับ
แต่ว่าแบบยกแพ็คเลยอ่ะ
ดีมากเลยเจ๊เขาขายของ
<coughs> มันต้องข้ามฝั่งนะ
เขาอธิบายอย่างเงี้ยเขาจะได้ลูกค้าเยอะ
ไม่ อืม
บางคนยังไม่สนใจให้เรา
มีรั้วหนามเลย
ขอให้เจ๊ขายของดีๆนะครับ
จ้าขอบคุณมากโชคดีปีใหม่ทุก
นี่นะคะเจ้าของ
นี่เจ
คนนะค
ร้
เฮ
ะ
าน
งนะเนี่ยวันนี้โหนี่
เฮงค่ะวันนี้เฮงเฮง ได้ของตั้ง 3 ใบ
เรามาซื้อออมสินทั้ง3ใบนะ
ลุงคนนี้นี่กว่าจะแวะที่ไหนไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ
ต่อไป เพราะผมไม่ค่อยแวะ ตามพวกเจ้าผ่านอย่างเดียวเลย
มากันเป็นกลุ่มเลยเนาะ
กี่บาทคะ
1,250จ้ะลำใหญ่ 350
โอ้ก็ไม่แพงเนาะ
เฮ้ย
แล้วก็ใหญ่สุดนี่700
เออ
โอ้ไม่แพงนะไม่แพง
อ๋อไม่แพงอ่ะ
บ้านนี้
มีขุมทรัพย์
บ้านนี้เลย
บ้าน
อันนั้น300
เราเข้าก่อนไปบ้าน
700
ที่นี่อะไรที่เกี่ยวกับไม้ก็จะถูก
เออทำไมถึงไม่แพงแปลกมากเลยไม่แปลกใจ
เพราะว่าไม้เขาเยอะไง
แม่คะป้ายบ้านราคาเท่าไหร่คะ
300
เอานี่เอาเนี่ย
อืม
กรุงเทพ750
บางทีไป
เหรอ
ขึ้นบ้านใหม่อะไรเป็นของขวัญให้เขาก็ได้
อ๋อ
ค่อยซื้อประจำเลย
เจ้าสนใจอะไรไหมพี่ โอ้สีนี้
ไม่ค่อยอยากได้กระเป๋านี่ไปให้น้องพลอย
เนาะ
มันแต่มันไม่มีซิปตรงนี้เนาะ
ก็มาเรามาถึงแหล่งมาแล้วนะมันก็ต้องถูก
ก็ต้องหาดูนะคะที่ถูกใจบางทีเผื่อมี
นี่ลอง
ไม่คืออยากให้เขาเอาไปใส่โทรศัพท์ไง
เอาใส่รถไปถึงกรุงเทพไปราคาขึ้นครึ่งหนึ่งเลยนะ
มันก็ยาวอยู่เด้ใส่ได้อยู่
มันก็นิ่มอยู่นะ
อันนี้เราก็ถ้าเกิดว่า
แล้ว แบบนี้มันแข็งนี่แบบของ
ไม่อันนี้คือมันนิ่มมันสามารถใส่
โอ้ แบบของพ่อเปานี่แบบนี้
เหรอ เหรอ
เห็นเขาใส่อยู่ ของพ่อเปา จะเป็นแบบนี้นะคะเห็นแม่ออฟ
แต่อันนี้จะใหญ่หน่อย
ใส่ โอ้แม่พีชอบแบบนี้ก็นะคะเอาไปให้น้องพลอยได้อยู่มี
นี่มันนิ่มไงเนี่ย
มันมีซิปอยู่
เพราะว่าโทรศัพท์ที่เขาใส่นะมันจะได้ นี่
อา
โอ้
แต่แบบนี้มันจะเป็นผ้า
อันนี้นะมันจะ
เรา
อะไรที่เป็นไม้อะที่
ได้อยู่อันนี้เนาะ
มันเดี๋ยวพอจะไม่ใส่
นั่นแหละมันจะได้ยาวๆ เลือกของที่ถูกใจเอาไปฝากนะคะมีของฝากเนาะเรามาที่ตลาดริมเมยเนาะ
เดี๋ยวป้าลดให้
อันนี้เท่าไหร่คะดูซิหนูได้เท่าไหร่
อันนี้คิดไป 120
อ๋อ
130เอาใบนี้
ค่ะเอาไปนี้ค่ะ
เอาอันนี้
อ๋อ นี่นะคะ
สอบ
สีมันก็เนาะ
เจอแล้วของที่ถูกใจ
เนี่ยค่ะ
พอดี เวลาเราใส่
อืม
ค่ะเพราะว่าถ้าเราใส่โทรศัพท์แล้วมันจะทำให้หน้าจอไม่ลายไง
ใช่โอ
เวลาเขาไป้เที่ยวไปนู่นนั่นเนี่ยมัน
ซื้อของไปฝากลูกสาว
จ้ะ
สวยนะคะสวย
กินน้ำไป
ใช่ ลายฉลุ แล้วก็ตัวนี้
ชอบก็เอาเลย
ก็ลดได้หน่อยนึง
ได้อีกบ่โอ้อันนั้นก็จะไปฝากหลานบ่
25
กองเหรอ
<chuckles>
เรียกเขาเรียกกองเหรอ
ไอ้มันกระป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอะนะ
ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเหรอ
ใช่
เอาอะไรเจริญรุ่งเรืองเหรอ
คือเขาเรียกป๋องแปงไง
เอาอันแรก
อืมมันจะ
ทำแบบนี้มันก็ป๊อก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 
อ๋อ
ใช่
แบบเนี้ย
เอาไปให้
มันจะเหวี่ยง
เอาอันแรกค่ะ
<chuckles>
ชอบเหวี่ยง
อันเนี้ย
ไปให้หลาน
อันนี้ใช่ไหม ทำอะไร
อ๋อมันจะดังป้องแป้งป้องแป้ง
ใช่
แต่แบบนี้
มันไม่มีตัวอย่างเลยปกติมันจะมีตัวอย่าง
มันยังไม่ได้ออกเออมันก็จะเป็นราวๆนั้นแหละ
เออค่ะ
ค่ะ
ครับ
พอดีที่ข้าวเหนียว
นั่นแหละบ่าวมืดบอกว่าของขลังน่ะ
ฮะ
ของขลังแหละนั่นแหละ
ของขลังเหรอ
เออค้างไก่ค้างอะไร
โอ้ขลัง
<laughs> ของขลังจริงๆเนาะ
ของขลังแน่นอน
ใช่
แต่ของเล่นที่บ้านเขาก็เต็มเลยนะคะ
ถูกใจก็ซื้อไปให้หลาน อ๋อร้านนี้มีของถูกใจเยอะเลยเนาะ
เอ้ายังไม่พากันออกแล้วเนี่ยโอ้ซื้อติดใจร้านนี้เลย
มีคนโอ้ได้ข้าวของไปเยอะเหมือนกัน
ลุงพลก็เอาใส่กระดิ่งบอกใส่กระดิ่งบ้านก็ได้เนาะ
นะคะ
ใช่เอาไปห้อยเลย
ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ป้าบอกว่ารอที่รถแล้วนะ เออแต่ลุงยังอยู่
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ลุงยังอยู่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ลุงยังอยู่ลุง